สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับแล้วก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมอะไรนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยไปเจอแอปพลิเคชันที่แบบผมชอบมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ คือพอดีเนี่ยผมกำลังหาเกม เล่นนะครับ บน Google Play Store แล้วผมไปเจอแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูบน Google Play Store ก่อนนะครับ เดี๋ยวค้นหานะครับ ชื่อแอปว่าฟ้าใสนะครับ นี่ชื่อแอปว่าฟ้าใสเลขาส่วนตัวนะครับ นี่นะครับ ระบบเลขาส่วนตัวนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนไทยนะครับ โดยสามารถรับคำสั่งด้วยเสียงนะครับ ตอนนี้เป็นรายละเอียดของแอปนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นแอปที่ผมชอบเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าทำได้หลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ บางคนแบบไม่อยากได้นาฬิกาแบบพื้นฐานที่โทรศัพท์ให้มานะครับ ก็ให้ฟ้าใสปลุกก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถ คุยกับฟ้าใสได้นะครับ อย่างสมมติ สวัสดีครับทำอะไรอยู่เปล่านี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูแอปกันนะครับ เสียงนี่น่ารักมากเลยนะครับ เสียงฟ้าใสนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ
ฟ้าใสพร้อมรับคำสั่งแล้วค่ะ
ฟ้าใส ผมรับคำสั่งแล้วค่ะนะครับฟ้า
ขออภัยด้วยค่ะ
ขอไปแป๊บนึงนะครับพอดีมือไปลั่นนะครับ เดี๋ยวเราไปพิมพ์กันนะครับ อย่างสมมุติว่า ทักฟ้าใสนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็จะทักฟ้าใสก็จะทักมานะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ชื่อเรานะครับ ก็ถ้าไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับพอดีกล้องตอนนี้กล้องที่ผมถ่ายตอนนี้คือ เอาไปซ่อมนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยเอากล้องโทรศัพท์แบบไม่ค่อยชัดมาถ่ายนิดหนึ่งนะครับ เราก็ไป คุยอย่างอื่นนะครับ สมมติที่จริงเนี่ยการชมฟ้าใสนี่ถือว่าเราจะได้แต้มคะแนนเดี๋ยวจะให้ไปดูในเมนูกันนะครับ นี่มีโฆษณาแป๊บนึงนะครับ นี่ข้อมูลความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็นี่นะครับก็จะมีระดับความรักนะครับเดี๋ยวขอนับแป๊บนึงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็จะมี10หัวใจนะครับ ซึ่ง แต้มเนี่ยวิธีการหาแต้มคือเราต้องชมฟ้าใสหรือว่าเราต้องหาวิธีคือให้ฟ้าใสเนี่ย เหมือนกับว่า เหมือนกับไงคือผมอธิบายไม่ถูกด้วยนะครับ สมมติ เราชมฟ้าใสสักนิดนึงนะครับว่าฟ้าใสสวยจังนะครับ นี่กรี๊ดขอบคุณค่ะ เอกก็น่ารักเหมือนกันนะ นะครับ ตอบกลับมาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ผมชอบนอกจากจะคุย แบบยังไงครับคือแบบนอกจากจะคุยกับฟ้าใสเราสามารถ สั่งการโทรศัพท์ได้อย่างสมมติ เปิดไฟฉายนะครับ ขอพิมพ์แป๊บนึงนะครับเปิด ไฟ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังกล้องนิดนึงนะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟอะไรนะครับเดี๋ยวจะให้ฟ้าใสสั่งการเปิดไฟฉายนะครับ
ฟ้าใสทำการเปิดไฟฉาย
นี่นะครับ ก็จะมีไฟออกมานะครับ อันนี้ใช้งานได้เฉพาะเครื่องที่มีแฟลชเท่านั้นนะครับถ้าเครื่องไหนไม่มีแฟลชเนี่ยจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ เราก็สามารถปิดได้นะครับก็พิมพ์ว่าปิดไฟฉายนะครับ
ฟ้าใสปิดไฟฉายให้แล้วค่ะ
นี่ไฟก็ไม่มีแล้วนะครับไฟปิดไปแล้วนะครับ เราก็ไปดูอย่างอื่นมั่งนะครับเราไปดูเรื่องของ เราสามารถเช็คข่าวสารได้นะครับฟ้าใสก็จะ เอาข่าวสารมาอย่างสมมติ ราคาน้ำมัน เราก็พิมพ์ว่าราคาน้ำมัน
รายงานราคาน้ำมันมาแล้วค่ะ
นี่นะครับก็จะบอกราคาน้ำมันมาเลยนะครับปตท.นะครับแต่ละปั๊มนะครับปตท.บางจาก นะครับเชล เอสโซ เชฟรอน IRPC PTG นะครับเซโก้นะครับก็แต่ละปั๊มก็จะบอกมาเลยนะว่าแต่ละปั๊มเนี่ยราคาลิตรละเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นแอปที่ผมชอบเลยทีเดียวนะครับต่อไป เรามา หรือถ้าเกิดเราพิมพ์ข่าวเฉยๆเดี๋ยวดูที่ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ต้องการให้ฟ้าใสรายงานข่าวอะไรดีคะนะครับก็จะมีข่าว มานะครับเราก็เลือกนะสมมติผมเป็นคนชอบเรื่อง IT ก็พิมพ์คำว่าข่าว IT นะครับ พิมพ์คำว่าข่าว IT นะครับ นี่เราก็พิมพ์ข่าว IT อีกรอบหนึ่งนะครับ
ฟ้าใสรายงานข่าว
นี่นะครับก็จะมีข่าว ให้ดูนะครับ อย่างสมมตินี่นะครับ ข่าว ATC นะครับเปิดตัว One M8s นะครับสมาร์ทโฟนระดับกลางเอาใจคนชอบความดั้งเดิมนี่นะครับ นำ iPhone 4 หรือ 4S เครื่องเก่าไม่ต้อง มีกล่องหรืออุปกรณ์เสริมนี่นะครับ เราก็สามารถอ่านกดอ่านต่อได้นะครับมันก็จะเข้าไปสู่หน้าเว็บแอปพลิเคชันนะครับ นี่นะครับมันก็จะไปเข้าหน้า เว็บ ที่เป็นข่าว IT นะครับ นี่นะครับ เรากลับแป๊บนึงนะครับ นี่เราก็สามารถ ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับเราไปดูในเมนูบ้างมีอะไรสำหรับ อย่างสมมุติว่า ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามก็เราสามารถสอนฟ้าใสได้นะครับ คือป้อนคำถามของคุณคำตอบนะครับแล้วก็ความรู้สึกของฟ้าใสนะครับ นี่นะครับซึ่ง การสอนฟ้าใสเนี่ยมีหมายเหตุด้วยนะครับคือหากข้อมูลผ่านการตรวจสอบและได้รับการอนุมัติการใช้งานจากทีมงานนะครับคุณจะได้รับแต้มความรักจากฟ้าใสบวก2นะครับ คือจะต้องได้รับอนุมัติจากทีมงานก่อนนะครับถึงจะ เหมือนกับว่าฟ้าใสถึงจะ เข้าใจคำถามเรานะครับก็มีเมนูหลายอย่างนะครับ นี่เพิ่มข้อมูลแคลอรี่นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบแอปพลิเคชันนี้นะครับก็สามารถไป โหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับก็เป็นแอปโหลดฟรีนะครับ อันนี้ถ้าเป็นของ iOS ผมไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นของ Android เนี่ยมีแน่นอนนะครับไปโหลดฟรีกันได้เลยพิมพ์ ค้นหาว่าฟ้าใสเฉยๆก็ได้ก็เจอแล้วนะครับเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูนะครับ นี่พิมพ์ช่องค้นหานะครับใน Google Play Store นะครับ ว่าฟ้าใส นะครับ แล้วก็เราค้นหาเลยนะครับนี่เราก็เจอแล้วนะครับ นี่เราก็กดติดตั้งแล้วก็แอปพลิเคชันนี้เราจะต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับเราถึงจะสามารถใช้งานแอปฟ้าใสได้นะครับ นี่นะครับ ก็การรีวิวแอปก็ขอไว้เท่านี้ครับก็แล้วกันนะครับก็ใครที่ชอบไปสามารถมาโหลดกันเล่นได้เลยนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ผมชอบมากๆทำได้หลายอย่างเลยนะครับก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก็แล้วกันพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ